ครั้งแล้ว มึงเคยจำใส่กระบาลไหมควาย
เออ
ฮะทุกครั้งเป็นไงเขาไม่มีคนอื่น
กูบอกมึงเลยนะมึงพอแล้วว่ะจบก็คือจบมึงจะกลับไปเจ็บอีกทำไม
ใจเย็นๆ ไม่ต้องบิวกูขนาดนั้นรอบนี้กูเลิกจริง
โอ้โหกี่ครั้งแล้วที่หลุดจากปากมึงเนี่ยกูเลิกจริงถ้ามึงพูดออกมานะโทรศัพท์กูเนี่ยเมมเต็มกับคำว่าจบเลิกจริงฮะ
จำไว้นะว่าครั้งเนี้ยมึงพูดออกมาจากปากมึงแล้วว่าครั้งเนี้ยคือเรื่องจริงพวกกูจะจำเอาไว้และอย่าให้กูเห็นนะว่ามันมาง้อมึงแป๊บเดียวมันพูดมาแค่คำเดียวแล้วมึงกลับไปอยู่กับมันอะ
ไม่มีทางมึง
แต่กูบอกเลยนะว่ากูจะไม่เคลียร์กับมึงอีเฟิร์นกูรอผัวมึงมาแล้วกูค่อยเคลียร์ทีเดียวเลยผัวมึงอะนี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหมผัวมึงนี่มึงหลงมันไปได้ไงวะทำไมมึงตาต่ำอย่างงี้ว่าคนเหี้ยอะไรหัวแล้วก็มาเข่าเลย อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมอีเฟิร์นไอ้นี่ใช่ไหมที่มันชอบพาผัวมึงไปคาราโอเกะจนกลับดึกๆเดินๆน่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วดิเคลียร์ที่มึงไงเอาให้จบจบ
เฮ้ย นี่เพื่อนคนเนี้ยพี่คนเนี้ยที่มีหนวดมีเขาอ่ะมีพิรุธกำลังส่งซิกเขาทำอย่างเงี้ย ส่งซิกใช่ไหม
เดินไปบอกดิคอกูไม่ดีคอกูไม่ดี